โบนัสข้อสอง ชื่อว่าโบนัสบริหารทีมคำนวณในผังแบบไบนารี่ซึ่งโบนัสข้อนี้นั้น เมื่อท่านมีการแนะนำคนมาสิบคนท่านสามารถที่จะนำคนมาติดตัวท่านได้สองคนจะเป็นโครงสร้างแบบหนึ่งแตกสองแล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั่นเองท่านแบ่งคนสิบคนของท่านเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าคนกลุ่มห้าคนแรกให้วางฝั่งซ้าย อีกห้าคนให้วางฝั่งขวาใครมาก่อนก็ให้วางก่อนใครมาหลังก็ให้วางต่อทีหลังต่อกันไปเรื่อยๆแบบหนึ่งแตกสอง โครงสร้างไบนารี่จะมีการต่อสายงานกันแบบ infinity ครับโดยไม่จำกัดจำนวนชั้น และในทุกๆรหัสที่ถูกต่อสายงานกันในผังไบนารี่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั้นจะมีคะแนนเกิดขึ้นซึ่งคะแนนที่เกิดขึ้นนั้นก็จะส่งขึ้นมาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโดยที่ไซส์ S จะมีคะแนนห้าร้อยห้าสิบคะแนนซึ่งคะแนนห้าร้อยห้าสิบคะแนนนั้นมาจากสองส่วนส่วนแรกมาจากคะแนนที่เกิดจากค่าลิขสิทธิ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจะมี สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนส่วนคะแนนที่มาจากค่าบริการรายเดือน สองร้อยสิบสาม บาทจะมี หนึ่งร้อย คะแนนเมื่อนำคะแนนสองส่วนนี้มารวมกันก็จะได้คะแนนรวมทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ คะแนนสำหรับไซส์ M ก็จะมีคะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนนไซส์ L จะมีคะแนน สามพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนและไซส์ เอ็กซ์ แอล จะมีคะแนน หกพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน การคำนวณโบนัสเป็นการคำนวณแบบ balance คะแนนฝั่งอ่อนและฝั่งแข็งนะครับ ซึ่งสองฝั่งของคุณเนี่ยก็จะโตไม่เท่ากันฝั่งที่มีคะแนนมากกว่าก็จะเรียกว่าฝั่งแข็งฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่าก็จะเรียกว่าฝั่งอ่อนระบบจะคำนวณโบนัสให้คุณตอนเที่ยงคืนโดยเวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีระบบจะปิดประมาณสามสิบนาทีแล้วก็จะคำนวณโบนัส จากนั้นเมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ระบบก็จะโอนเงินโบนัสเข้าไปในกระเป๋า iBox ซึ่งวิธีการคำนวณโบนัสนั้นนะครับก็จะเอาคะแนนฝั่งอ่อนมาคูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ limit ของการจ่าย ได้ในแผน binary ของเราก็คือสูงสุดวันหนึ่งไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน คะแนน เมื่อเอา สองหมื่นห้าพัน คะแนนคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับ ส่วนคะแนนที่เกินจาก สองหมื่นห้าพัน คะแนนในแต่ละวันนั้น ก็จะต้องถูกตัดทิ้งไปเพื่อไม่ให้แผนเกิดการ overpay ส่วนคะแนนฝั่งแข็งครับก็จะไม่มีการล้างทิ้งโดยจะเอาคะแนนฝั่งแข็งลบด้วยคะแนนฝั่งอ่อนที่ถูกคำนวณนะครับ คะแนนที่เหลือฝั่งแข็งก็จะถูกเก็บสะสมเอาไว้ เพื่อใช้ในการคำนวณโบนัส ในรอบถัดไป คุณสมบัติที่จะทำให้ท่านมีสิทธิ์ในการรับโบนัสบริหารทีมทุกวัน ก็คือท่านจะต้องชำระค่าบริการระบบ ไอ ที เอส เดือนละ สองร้อยสิบสาม บาท ตัวอย่างของการคำนวณโบนัส